หนูนิดติดดาว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่หนูณิชย์ติดดาว รายการที่จะบอกต่อความอร่อยให้คุณผู้ชมได้ฉลาดซื้อประหยัดใช้ในราคาไม่เกิน 35 บาท ด้วยแอปหนูนิดที่มีหมวดเมนูหลากหลายให้เราเลือกใช้ได้ง่าย ๆ วันนี้ลองเลือกใช้หมวดอร่อยตามประเภทอาหารนะครับ นี่ เข้าไปก็จะมีให้เลือกว่าเป็นอาหารอื่นๆ อาหารจานเดียว อาหารตามสั่งข้าวราดแกงหรือก๋วยเตี๋ยว วันนี้เลือกก๋วยเตี๋ยวละกัน ร้านก๋วยเตี๋ยว ห้อยขาริมน่านพิษณุโลก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับก็จะต้องมาขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่นั่นก็คือพระพุทธชินราชพระพุทธรูปที่มีความงดงามที่สุดของเมืองไทยครับครับและหลังจากไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะหาของอร่อยๆกินริมแม่น้ำน่านและของอร่อยที่ว่านี้นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับ มาแล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณตี้สวัสดีค่ะ <laughs> พี่แดงค่ะพี่แดง
สวัสดีครับเชิญครับโอ้โหอยู่กับพี่ แดง
พี่แดงเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่าน
อยากจะมาตั้งนานแล้วยืนคุยแล้วมันผิดบรรยากาศเอ้า
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
มาเดี๋ยวมาห้อยขาคุยกันเชิญครับเชิญครับ
ค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เอาละครับ มานั่งห้อยขาคุยกันดีกว่าครับเพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีทำไมถึงต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วมันมีที่มายังไงครับ
สมัยก่อนคนพิษณุโลกเนี่ย
ครับ
อาศัยอยู่เป็นชาวแพ
ครับ
เรือนแพสมัยก่อนก็มีระเบียงหันหน้าทางแม่น้ำกินข้าวกันอะไรกัน
ฮะ ครับ ก็เลยเป็นที่มา
เป็นที่มา
พูดถึงเมนูอาหาร
เมนูอาหารของเรา
เขาบอกว่า มีเมนูติดดาวเยอะเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุดสุโขทัยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยอ่ะ ต้องใส่ถั่วฝักยาว
ครับอ๋อแล้วต้องใช้เส้นอะไรฮะ
ค่ะ ปกติทั่วไปก็คือเส้นเล็ก
เส้นเล็กก็ได้
เล็กเล็กก็ได้บะหมี่ก็อร่อยต้มยำ
หรือ บะหมี่ต้มยำสุโขทัยเลยสูตรนี้จะเข้ามากที่นี่เนี่ยได้รับการติดดาว
สุโขทัยค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
มี
อร่อย
อร่อย
คุณภาพดี
คุณภาพดี
สะอาด
ราคาถูก
ราคาถูกนี่เท่าไหร่เอ่ย
ราคา 35 บาททุกชาม ค่ะ
35 บาททุกชามก็คือเรียกว่าเป็นหลักเกณฑ์ที่ได้รับการติดดาว
ทุกชาม ค่ะ
นะฮะไม่รอช้าเดี๋ยวเราบุกครัวเลยดีกว่า
ค่ะ ได้เลยได้เลยได้เลยค่ะค่ะ
ต้องลองชิมลองทำด้วยนะอ้าวงั้นลุยเลยครับเชิญครับมา
รสชาติอาหารอร่อย
35 บาทร้านแบบนี้ก็โอเคมาก
เกินคุ้มฮะเกินราคาด้วย
บริการก็ดีค่ะ
โอ้โห หอมตั้งแต่ในครัว มันทนไม่ไหวแล้วครับเส้นเล็กแห้ง
เป็นเล็กแห้งยำสุโขทัย
ต้มยำสุโขทัย
ค่ะ
นี่ฮะบะหมี่
บะหมี่ต้มยำสุโขทัย
ต้มยำสุโขทัย
ค่ะน้ำตกหมู
พริกคั่วเองถั่วลิสงคั่วเองผมว่าผมไม่ไหวแล้วพี่ผมขอกินเลยได้ไหมฮะเอากินเลยนะต้มยำสูตรสุโขทัยนะ
ที่คั่วเองถั่วคั่วเอง ลองชิม
รสชาตินะหมูนุ่มจริงๆมันคลิกเข้าไปอยู่ในปากของผม มันถึงอารมณ์มันสุดยอด ต่อเนื่องความอร่อยจากแห้งไปเป็นน้ำ
เป็นน้ำ
เส้นเหนียวนุ่มมากมาอันนี้น้ำตกนะครับก็จะมีใส่ลูกชิ้นด้วย
ลูกชิ้นลองชิมลูกชิ้นดู
ลูกชิ้นนี่ว่า นะ น้ำตกอร่อย
อืม
ครับโอ้อร่อยหมดเลยเนี่ย
อืม
นี่ผมขออนุญาตชิมอย่างละชิ้นนะอย่างละชิ้นฮะครับ
อันนี้ ชิ้นลูกจิ้มลูกจิ้ม
ลูกชิ้น ลูกชิ้นเกี๊ยวขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ
ทานเกี๊ยวเลย
ขนมปังหน้าหมู
ฝั่งหน้าหมู
ใส่อาจารย์หน่อยนะฮะ ต่อด้วยของหวานขนมถ้วยนะสูตรโบราณ
ของหวาน
อร่อยจริงๆครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณพี่แดงมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับและถ้าอยากรู้ร้านไหนอร่อยและก็ราคาประหยัดนะครับง่ายๆเพียงมองหาป้ายหนูณิชย์ติดดาวที่จะมาบอกต่อถึงความอร่อยแล้ววันนี้ผมตี้สมเจตลาไปพร้อมกับธรรมชาติที่สวยงามของน้ำตกปอยจังหวัดพิษณุโลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
อยากเป็นคนฉลาดซื้อประหยัดใช้ทำได้ง่ายๆเพียงปลายนิ้วนะครับเพียงโหลดแอปหนูนิดติดโทรศัพท์ไว้คุณจะได้สัมผัสกับความอร่อยคุณภาพดีสะอาดประหยัดในราคาไม่เกิน35 บาทนะครับติดตามรายการหนูณิชย์ติดดาวได้ทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีเสาร์หน้าจะมาบอกต่อความอร่อยได้ที่ไหนติดตามท้ายรายการครับ
ได้กลิ่นก๋วยจั๊บหอมหอมไม่อยากจะนึกเลยอะว่าหมูกรอบที่โดดเด่นของเขามันจะกรอบขนาดไหนเนี่ยรวมถึงเครื่องอื่นๆของเขาจัดหนักมาแบบถึงเครื่องมากบะหมี่แห้งที่นี่อร่อยมากจริงๆสมแล้วล่ะค่ะที่ได้ป้ายหนูณิชย์ติดดาว